นี่เรามาอยู่ที่ จังหวัดชัยนาทนะครับเรามาอยู่ที่ ชัยนาทเซรามิก เรามาซื้ออุปกรณ์ชุด ถ้วยกาแฟครับ สั่งไปที่ทำงานครับผม ลายสวยงาม โอ้ย ถ้วยกาแฟสวยๆครับ ลวดลาย กลัวกลัวแตกครับ เพราะว่าอันนี้ สามร้อยห้าสิบบาท นี่ก็จะเป็น ใส่ข้าวได้ด้วยนะครับ โอ้ สวัสดีค่ะ สวยงามครับ ส่วนลายตัวนี้ก็จะเป็น สี่พันสามร้อย บาท ขนาดเท่ากล่องข้าวเหนียวครับ อันนี้ หนึ่งพัน บาทครับ ข้างมาข้างในเนี่ยเยอะแยะมากครับผมสวยงาม ตามท้องเรื่องสำหรับคนที่ชอบลาย เซรามิกหรือไม่ก็ ถ้วยชามสังคโลก ห่างจากบ้านไร่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ขับรถ หนึ่งชั่วโมง ชามตาไก่แบบของชำร่วยครับ นี่ เป็นของชำร่วย อันนี้ใบละ ใบใหญ่หนึ่งร้อย สี่สิบบาท เป็นถ้วยทำใส่น้ำซุป ใส่น้ำพริกได้ครับ จานเซรามิก สี่สิบห้าบาท กาแฟลายธรรมดาก็มีนะครับที่ไม่ต้องลงลาย แบบถูกๆครับอันนี้ นี่ร้อยยี่สิบบาทจิ๋วๆครับ ใส่น้ำอบน้ำหอมอบเทียน นี่สำรับ สำรับข้าวครับนี่ น้ำพริกผัก สวยงาม ดูชุดนี้สวยครับ หกพันห้าร้อย บาท น่าจะได้ทั้งชุดครับ ชุดน้ำชา นี่ก็ ใส่สำรับ นี่ก็ ทำเป็นรูปช้างครับ เป็นของฝาก ประเภทนี้ของฝาก ข้างบนก็เป็นพระนะครับ โอ้ เยอะจริงๆครับผม อันนี้เราสั่งมาก่อนล่วงหน้าครับ เราก็เลยมารับของ ประมาณ ห้าสิบถึงร้อยชุด มีเวลาจำกัดครับ เดี๋ยวถ่าย ถ่ายทำได้ไม่เยอะครับ เป็นโกดนะครับ โกดใส่กระดูก เก้าร้อย บาท มีหลายขนาด นี่ก็ประเภทฮกลกซิ่ว ปลา โอ้ย นี่ก็จะเป็นประเภทหยกครับ มังกรหยก เยอะแยะมากครับผม นี่ก็ สี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับขันตักบาตรตอนเช้านะครับ ขันตักบาตร ก็เจ้าแม่กวนอิมครับ ของจีนจีน ดอกน่าจะเป็นลูกท้อนะครับ ลูกท้อ ลูกท้อ ว้าว สวยจริงๆ ชัยนาทเซรามิกครับ อยู่ที่จังหวัดชัยนาท เชิดสิงโต ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ อลังการอินทรี โอ้ ปลา ปลาตะเพียน เยอะแยะนะครับ หลายรูปแบบ ว่าเราจะเลือกชอบแบบไหน ผมก็ ดูไม่หมดนะครับ แล้วเราต้องรีบกลับ เนื่องจากก็ต้องเตรียมสถานที่ บรรยากาศภายในร้านครับผม ของสวยๆงามๆ ตอนนี้เราให้ทางเจ้าหน้าที่แกะให้ดูตัวอย่างครับ ที่เราจะซื้อไป มันจะเป็นชุด ชุดกาแฟนะครับ แล้วก็อันนี้ น่าจะใส่ ชาเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหัวลอก อืม ประมาณนี้ลองเอาตั้งดูสิมันเป็น แบบนี้
อันนี้
ลองวาง นี่เลยครับ
ใช่ไหมครับ
เหมือน
ใช่เนาะ
ครับผม นี่เลยครับผม ชุดหนึ่ง อันนี้กาแฟนี่ชา
แต่จริงๆแล้วเอ่อ มานิดนึงมันจะได้ไม่เป็นคนเกณฑ์
อันนี้ก็น่าจะเป็น ขนมวางตรงนี้เวลาเสิร์ฟ
ใช่
กาแฟก็เสิร์ฟตัวนี้ นี่เป็นน้ำชาไป
กาแฟเสิร์ฟต่างหากใช่ครับ
นี่ครับผมชุดหนึ่ง ส่วนมุมนี้ก็ เป็นภาพ โอ้สวยงามครับ ภาพจิตรกรรม
จริงๆแล้ว
เป็นตู้โชว์นะครับ พวกนี้เป็นโชว์โชว์
วางรองกระเป๋า
ราคา
แก้วกาแฟจริงๆแล้วมัน
เจ็ดพันห้าร้อยตัวนั้นครับ
แก้วจะเสิร์ฟยังไงก็ได้ครับ
ชัยนาทเซรามิกครับ อยู่ที่จังหวัดชัยนาท นี่เลยบริเวณในร้านโดยรอบครับ
คือแล้วแต่ แล้วแต่เขาจะเป็นแบบนี้ตัวเนี้ย
มีขนมของฝากด้วยนะครับผม
ที่วาง
นี่เป็นของกระทรวงวัฒนธรรมมอบเกียรติให้
ตัวเนี้ย
กระทรวงพลังงาน
สามารถที่จะวางในอะไรนะคือเดียว
สเปรย์น้ำแร่นวัตกรรมแห่งอนาคต ฉีดหน้าพรมหน้าครับ